สดีครับ อากหวังพิชชนะจนกระทั่งไม่เข้าใจพือไม่สนใจกติกาถามว่าสังเกตสตาร์ตไม่ล้มเนี่ยมันได้แล้ว้มมันออกได้ไหมสังเกตสตาร์ตล้มแล้วมันก็ต้องดำต้องดัำที่เมื่อสังเกตสตาร์ตเนี่ยเราก็ปรึกษาเราก็ประชุมกันแล้วว่าให้ที่เลี้มั่งแข่งได้เลยเฉพาะหน้สตาร์ตนะครับ น้นระวังด้วยวันนี้สิ่งเยอะระวังระวังนี่ค่ะอันนี้อันนี้แต่มีอันนี้แตมีแต่คนที่อะไรจำไม่ได้แกได้สามีเยอะเนาะท่นเป็นหนึ่งในนั้นแหละเมื่อเช้าก็ใช้น้ำตะปูงงสรรค์ไม่ทิ้งแล้วโอ้อันนี้ใช้จำปางงามแล้วจำประงามแล้วไม่ใช่งงสงสารแล้วไม่รู้ไอที่ว่าไปอมอะไรกันเข้าไปนะเห็นข่าวโซเชียลเขาดังเหลือเกินไว้ออกสื่อไปโทษนะขอโทษนะโทษนะโทษเดินนะจะมีซองแล้วก็มียา่มีอะไร